สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหา กัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร กับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอถวายแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับภัตตาหาร กับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้เกิดประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
คือหนึ่ง บุพเจตนา ก็คือเจตนาเบื้องต้นที่ญาติโยมนั้นจะต้องตื่นแต่เช้า ตื่นตั้งแต่ตี 3 ตี 4 มาเตรียมกับข้าว มาซื้อผักซื้อปลาเพื่อที่จะเตรียมทำภัตตาหารมาถวายพระคุณเจ้า ซึ่งแสดงให้เห็นว่าโยมนั้นมีบุพเจตนา ก็คือเจตนาที่จะถวายเบื้องต้นมีมาตั้งแต่บ้าน อันที่สองก็คือมุญจเจตนา ก็คือเจตนาที่ในขณะที่เรานั้นได้ถวายภัตตาหาร ญาติโยมก็มีความปลื้มปิติ มีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง และข้อที่สามก็คืออปรเจตนา ก็เมื่อญาติโยมกลับบ้านไปแล้ว นึกถึงบุญในวันนี้ทุกครั้งทีไรก็เกิดความปลื้มปีติปิยินดีเป็นอย่างยิ่ง อันนี้ก็ถือว่าประกอบด้วยเจตนาทั้งสาม จึงถือว่ามีอานิสงส์ใหญ่ มีอานิสงส์มาก และที่สำคัญเราได้ปฏิคาหกก็คือผู้รับเป็นเนื้อนาบุญที่ยิ่งใหญ่ เป็นเนื้อนาบุญที่ดี นั่นก็คือพระภิกษุที่มีความรู้ความสามารถ ซึ่งต่อไปพระภิกษุเหล่านี้รับประทานหรือฉันภัตตาหารของญาติโยมแล้ว ก็จะประกอบกิจของพระศาสนา นั่นก็คือการที่จะสอบนักธรรม และก็จะได้เผยแผ่หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ยิ่งใหญ่ไพศาล ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอาศัยญาติโยม อาศัยข้าวน้ำจากญาติโยมจากวันนี้เป็นกำลังสำคัญ จึงถือว่าญาติโยมได้มีโอกาสเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปอีกทิศทางหนึ่ง และที่สำคัญญาติโยมในที่นี้เป็นผู้ฉลาด ถามว่าฉลาดยังไง ถ้าวันปกติวันธรรมดาไม่มีงาน ญาติโยมไปถวายภัตตาหารเพลตามวัดต่างๆ ญาติโยมก็จะได้ถวายเพลกับพระภิกษุอย่างน้อยๆ หรืออย่างมาก 5 รูป 7 รูป 8 รูป ตามที่พระภิกษุจำพรรษาตามวัดต่างๆ แต่วันนี้ญาติโยมได้ถวายภัตตาหารเพลแด่ภิกษุหลายร้อยรูป จึงถือว่าเป็นการสร้างมหาสังฆทาน สร้างมหาบุญที่ยิ่งใหญ่นะ ถามว่าเราไปถวายเพลแต่ละวัดแต่ละวัดกว่าจะครบ100 รูปเนี่ยใช้เวลากี่เดือน บางคนใช้เวลาเป็นปียังไม่ครบ100 รูป แต่วันนี้ญาติโยมมาวันเดียวได้ถวายภัตตาหารแด่พระ100 รูป จึงถือว่ามีอานิสงส์ผลบุญมาก สุดท้ายนี้อาตมาภาพ ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทุกๆท่าน ที่มาร่วมกันภัตตาหารเพลญาติโยมที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซร้ ก็ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จ จงสำเร็จ และจงสำเร็จในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อเทอญ
สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร กับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอถวายแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้เกิดประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ก็คือหนึ่งบุพเจตนา ก็คือเจตนาเบื้องต้นที่ญาติโยมนั้นจะต้องตื่นแต่เช้า ตื่นตั้งแต่ตี 3ตี 4มาเตรียมกับข้าว มาซื้อผักซื้อปลาเพื่อที่จะเตรียมทำภัตตาหารมาถวายพระคุณเจ้า ซึ่งแสดงให้เห็นว่าโยมนั้นมีบุพเจตนาก็คือเจตนาที่จะถวายเบื้องต้นมีมาตั้งแต่บ้าน อันที่สองก็คือมุญจเจตนาก็คือเจตนาที่ ในขณะที่เรานั้นได้ถวายภัตตาหาร ญาติโยมก็มีความปลื้มปิติ มีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง และข้อที่ 3 ก็คืออปรเจตนา ก็เมื่อญาติโยมกลับบ้านไปแล้ว นึกถึงบุญในวันนี้ทุกครั้งทีไรก็เกิดความปลื้มปีติปิยินดีเป็นอย่างยิ่ง อันนี้ก็ถือว่าประกอบด้วยเจตนาทั้ง 3 จึงถือว่ามีอานิสงส์ใหญ่ มีอานิสงส์มาก และที่สำคัญเราได้ปฏิคาหกก็คือผู้รับเป็นเนื้อนาบุญที่ยิ่งใหญ่ เป็นเนื้อนาบุญที่ดี นั่นก็คือพระภิกษุที่มีความรู้ความสามารถ ซึ่งต่อไปพระภิกษุเหล่านี้รับประทานหรือฉันภัตตาหารของญาติโยมแล้ว ก็จะประกอบกิจของพระศาสนา นั่นก็คือการที่จะสอบนักธรรม และก็จะได้เผยแผ่หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ยิ่งใหญ่ไพศาล ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอาศัยญาติโยม อาศัยข้าวน้ำจากญาติโยมจากวันนี้เป็นกำลังสำคัญ จึงถือว่าญาติโยมได้มีโอกาสเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปอีกทิศทางหนึ่ง และที่สำคัญญาติโยมในที่นี้เป็นผู้ฉลาด ถามว่าฉลาดยังไง ถ้าวันปกติวันธรรมดาไม่มีงาน ญาติโยมไปถวายภัตตาหารเพลตามวัดต่างๆ ญาติโยมก็จะได้ถวายเพลกับพระภิกษุอย่างน้อยๆ หรืออย่างมาก 5 รูป 7 รูป 8 รูป ตามที่พระภิกษุจำพรรษาตามวัดต่างๆ แต่วันนี้ญาติโยมได้ถวายภัตตาหารเพลแด่ภิกษุหลายร้อยรูป จึงถือว่าเป็นการสร้างมหาสังฆทาน สร้างมหาบุญที่ยิ่งใหญ่ นะ ถามว่าเราไปถวายเพลแต่ละวัดแต่ละวัดกว่าจะครบ 100 รูปเนี่ย ใช้เวลากี่เดือน บางคนใช้เวลาเป็นปียังไม่ครบ 100 รูป แต่วันนี้ญาติโยมมาวันเดียวได้ถวายภัตตาหารแด่พระ 100 รูป จึงถือว่ามีอานิสงส์ผลบุญมาก สุดท้ายนี้อาตมาภาพขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทุกๆ ท่าน ที่มาร่วมกันภัตตาหารเพล ญาติโยมที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆ ท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซร้ ก็ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จ จงสำเร็จ และจงสำเร็จในที่ทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อเทอญ